ผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ย้ำเข้มจับแก๊งวัยรุ่นกวนเมือง ห้ามรวมตัวก่อความเดือดร้อนประชาชน พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ สั่งเข้มขับเคลื่อนเต็มพิกัด โจกวนเมือง ห้ามรวมตัวของแก๊งเด็กแว้น หรือกลุ่มวัยรุ่นที่มีการรวมกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่นขับขี่ยานพาหนะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน เพื่อป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางสาธารณะ และความผิดอาญาอื่นๆ สั่งเข้ม เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีในเขตพื้นที่ รับผิดชอบตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พบกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อความเดือดร้อน ให้กับประชาชน พบกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวฝ่าฝืนหมายนอพบเห็นเมื่อใดดำเนินคดีเด็ด ขาดทุกรายไม่มีข้อยกเว้น ผู้การตำรวจเชียงใหม่ แถลงข่าวผลการจับกุมคดีรายสำคัญของตำรวจภูธร เชียงใหม่จำนวน สาม คดี พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ แถลงข่าวผลการจับกุมคดีรายสำคัญ โดยมีพลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานการแถลงผลการปฏิบัติการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ และคดีอาชญากรรม รายสำคัญในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค ห้า ณ ลานแถลงข่าวอาคารกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มีผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ และคดีอาชญากรรมรายสำคัญดังนี้ หนึ่ง สภ.สารภีจังหวัดเชียงใหม่รวบหัวหน้าแก๊งเงินกู้นอกระบบทวงหนี้โหดบุกทุบร้านก๋วยเตี๋ยว สอง สภ.ช้างเผือกรวมกับสภ.แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ และกองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ จับกุมผู้ต้องหา หก คนพร้อมของกลางยาบ้า สองแสนหนึ่งพันสอง เม็ด สาม สภ.ภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ จับกุมผู้ก่อเหตุ ประทัดยักย้ายระเบิดภายในปั๊มน้ำมันสาขาถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อกี้คุณหมอให้ยกมือสามนิ้ว
ตำรวจช้างฝึกอบรมหนีซ้อนสู้ให้นักเรียน
สัญญาว่าจะไม่ไปทำกับเพื่อน ผู้ตามจะไม่ ไปทำ กับเพื่อน ทำกับ คนร้าย เท่านั้น ม่วนแต่สอนในภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะสมมติว่าสมมติว่าพี่เทอร์โบโดนล็อกอย่างนี้ต้องเอามือจิ้มตัวไหนของคนร้าย ที่ตาพี่ปูนพี่ปูน ชื่ออะไร พี่อะไรนะ พี่บูนอ๋อพี่บูน I'm sorry พี่บูนครับถ้าคนร้ายล็อกตัวพี่บูนอย่างนี้พี่บูนจะเอามือจิ้มตัวไหนคนร้าย ที่ตา ถูกต้องเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยแหละ เอากลับเข้าไปแล้วนะครับเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอตัวแทนอีกสักหนึ่งคนเอาที่มันเอามากระหนกงานต้องดีกว่า สมมติว่าคนร้ายเนี่ย ถือปืนเข้ามา แล้วก็เมาเมาเหล้าเลย ส่งเสียงตะโกนโวยวายเลยอ้าอย่าฆ่าให้หมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าอย่างนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ น้องเบล เบลล่าจะทำไงลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเบลล่าไม่มีสมาธิว่าพวกเราพวกเรา พวกเราเอาเบลล่าสมาธิเข้ามาแล้ว ถ้ามีคนร้ายเมาเมาเหล้าอ้าวถือปืนเข้ามา เบลล่าจะทำไงลูก พวกเราอย่าเสียงดังสิ เบลล่าไม่มีสมาธิเบลล่าจะทำไง ม่วนกันนะ คนร้ายมันยืนอยู่ที่ประตู คนร้ายยืนอยู่ที่ประตูกำลังจะเดินเข้ามาเบลล่ายืนอยู่ตรงนี้ คนร้ายก็เมาเหล้าอ้าวฉันจะฆ่าเด็กให้หมดเลย แล้วก็จะเอาตับเด็กมากิน พี่เบลจะไปจิ้มตามันอากาศอย่างเงี้ยได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นเบลล่าควรจะทำยังไงครับ วิ่งอย่างเดียวอ้าว ถามอีกรอบหนึ่ง มีคนร้ายเดินเข้ามาถือมีดยาวประมาณวาหนึ่งเออเดินเข้ามาอ้าว ข้าจะฆ่าเด็กในโรงเรียนนี้ให้หมดพี่เบลล่าจะ วิ่งหนีปรบมือหน่อยโอ้ตอบถูก เหมือนไปเป็นวิทยากรประมาณสามชั่วโมง สนุกแต่ๆเลย อันนี้อนุบาลอะไรครับลูกทำไมนั่งเรียบร้อยจังเลย ทำทำไมทำไมทำไมโซนนี้ถึง ทำไมโซนนี้ถึงเงียบมากเลยอันนี้อนุบาลไหนครับ อันนี้อนุบาลสามแล้วเบลล่าอนุบาล เอาไหนใครอนุบาลสองยกมือ อ๋อ สองอนุบาลหนึ่งยกมือ เด็กเล็กไม่เกี่ยวข้องเลยไม่มีสังกัดยกมือ กินอ๋ออันนี้นะครับน้องเตรียมอนุบาลเอาพี่อนุบาลสามขี้หมาบกยกมือ อ๋อ อนุบาลสามขี้หมาบกมีกี่คนหนึ่งสองสามกี่คนครับคุณครูครับ ยี่สิบเอ็ดคนนะครับน้องสองหนึ่งหนึ่งสองครับรถนี้ไม่มีต้น แตงหวยแน่ๆเอาทุกคนนั่งให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พวกเรา ขึ้นไปอยู่บนรถตู้เดี๋ยวนะยังนะยังนะยัง เอาทบทวนอีกครั้งหนึ่งถ้ามีคนร้ายเดินเข้ามาในโรงเรียนมีคนบ้ามีคนเมาเข้ามาพวกเราจะต้อง อะไรไหนมันก็รวมกันพวกเราจะต้องวิ่งหนี สนุกแต่แต่เอ้าพวกเราจะต้องทำไมครับวิ่งหนี จำไว้เลยนะพวกเราจะต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างอื่นจะไม่ต้องทำ สมมติคนร้ายเดินมา เดินข้ามกำแพงมาด้านนี้พวกเราจะต้องวิ่งไปทางไหนครับ วิ่งไปทางไหน